ไปดูถ้ำติ่งกัน นี่มีสองสาวหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวด้วย ไปถ้ำติ่ง
ถ่ายรูปใหญ่
วันนี้ว่าจะสร้างเขื่อน บอกเป็นหยังดักนี่
วางแรงจัง
ตกลงที่ว่าอะไรนะถ้ำติ่ง
ถ้ำติ่ง
นี่แผนที่ถ้ำติ่งครับ ตอนนี้เราคงจะอยู่ตรงนี้เดินขึ้นไป แล้วก็มีเดินอ้อม มีบ้านพัก ว่าเป็น ธรรมชาตินะครับอยู่ที่ปากอูหมู่บ้านนี้นะครับ นี่ปากอู River Flow สามสิบกิโลเมตรจากหลวงพระบางโหขับรถมาเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะครับ มีสองส่วนส่วนบนแล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างล่าง มีพระพุทธรูปตั้ง สี่พัน รูป สี่พัน องค์ว้า นี่ ถ้ำติ่ง สวยงามมากครับ นี่เรามาเป็นคณะแรก ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกา ยี่สิบสองนาทีครับ นี่เรามาเป็นคณะแรกท่านอื่นยังกำลังเดินทางกันมา ถ้ำติ่ง หลวงพระบางครับ
โอ้นี่ต่างนี่
สาธุ เราไปถ้ำติ่งส่วนบนกันครับ นี่อันนี้ส่วนด้านบนครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยๆย่างขึ้นไป ค่อยๆย่างกันครับ มีห้องน้ำด้วยครับเผื่อใครจะลง เล่นเอาหอบเหมือนกันครับ เขาบอกสองร้อยครับ ถ้ำติ่งส่วนบน เขาบอกถ้ำติ่งนี่ถูกค้นพบโดยฝรั่งเศสนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด หรือเมื่อ หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้ว เขาบอกถ้ำติ่งนี่ บนกับล่างมีทะลุกันได้ด้วย แต่คงน้อยคนนะครับที่จะกล้า มุดลงไปดูว่าทะลุกันยังไงนะครับพศ สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบห้า มีการบูรณะ หนหนึ่งแล้วครับ แล้วพอถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ออสเตรเลียกับลาวก็ช่วยกันบูรณะ อีกรอบนี่ครับถ้ำติ่งโอ้เขาบอกถึงว่าลึกตั้งห้าสิบสี่เมตร นี่ครับ โอ้โห นี่ไม่เคยขึ้นมาถึงบนนี้เลยนะครับคราวที่แล้วมาก็อยู่แต่ข้างล่าง โอ้ข้างในนี่เย็นด้วยครับ ถ้ำติ่ง โอ้นี่ก็มีพระพุทธรูป ถึงบอกว่ารวมๆกันแล้วตั้ง สี่พัน องค์นะครับเนี่ย นี่ครับอืม นี่มี พระธาตุด้วยครับ พระพุทธรูปเหล่านี้นะครับก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้วครับ ตอนนี้ก็ยังคงสภาพอยู่เอาละครับเราก็กลับแล้วครับ ถ้ำติ่ง ที่หลวงพระบางครับ นับได้สองร้อยสามสิบขั้นครับ กลับแล้ว บ๊ายบาย ถ้ำนี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับ นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับชื่อปากอู นี่กำลัง ขับเรือทวนน้ำอยู่นะครับเนี่ย ถ่ายกับแม่